ก็ซ่อมกันเอาค่ะ อันนี้แหละค่ะ อันไหนพอทิ้งเราก็ค่อยทิ้ง อันไหนไม่พอทิ้งก็ไม่ทิ้งเนาะค่ะ ก็เหมือนบ้านเราละค่ะ ชีวิตอยู่ที่นี่เด้อค่ะเด้อ ไม่ใช่ว่าโอ้ยอยู่ที่นี่ เมืองนอก อยู่เมืองนอกคงจะอะไรที่เป็นอะไรที่ perfect มันก็เหมือนกันค่ะ การเป็นอยู่การใช้ชีวิตแต่ละครอบครัวเนาะค่ะเนาะก็แตกต่างกันไป อย่างเช่นยายสนกับคุณตาก็อย่างกันนี้แหละค่ะ เสื้อผ้าขาดเราก็มาซ่อมเหมือนกันค่ะ มันขาดมาอะไรเราก็มาซ่อม อยู่นี่ก็เหมือนกัน ไม่จำเป็นทิ้งก็ไม่ทิ้ง ไม่จำเป็นซื้อใหม่ก็ไม่ซื้อใหม่ค่ะ ก็ประหยัดกินประหยัดใช้ประหยัดจ่ายเหมือนกัน เพราะว่าวิถีชีวิตของพวกเราก็อยู่เหมือนกันกับบ้านเราอย่างไงอย่างนั้นแหละค่ะ เดี๋ยวพี่ๆน้องๆจะเห็นว่าแต่บางคนบางท่านเนาะค่ะเนาะครอบครัวเขาที่ว่าเขาอยู่ดีมีสุขเขาสุขสนุกสบายอะไรอย่างกันนั้นนะคะอันนั้นก็เราก็ยินดีดีใจกับเขาด้วยเนาะค่ะเนาะเราก็ดีใจกับเขาด้วย เพราะว่าอันนั้นเขาก็ แต่ละคนแต่ละวาสนาแข่งเรือแข่งพายแข่งได้แข่งบุญทานวาสนามันแข่งกันไม่ได้เนาะค่ะ พวกเราก็จะทำกันอย่างกันนี้แหละค่ะ อยู่กันอย่างกันนี้หาอยู่หากินเหมือนกัน หาปลาตกเบ็ดหาปลากัน เก็บผักกัน เก็บผลไม้ขายเหมือนกันค่ะ ถ้าไม่มีผลไม้ปีไหนที่ได้เงินผลไม้น้อย ก็อย่างเช่นปีที่ผ่านมาในฤดูหนาวนี่แหละค่ะ ใช้คำว่าฤดูหนาวดีกว่าเนาะค่ะเนาะฤดูหนาวนี้เนาะค่ะทำไมถึงไม่ได้ไปไทยก็เพราะเหตุนี้แหละค่ะ เพราะว่าผลไม้เราก็ขายได้น้อยทำไมถึงขายได้น้อย คนขายเยอะค่ะ เดี๋ยวนี้หนึ่งคนขายก็เยอะ คนขายเยอะแล้วสองบ้านเมืองมันไม่เหมือนเดิมนะคะ ผลกระทบจากโคโรนาหลังจากโคโรนามาก็มีในช่วงนี้แหละค่ะบ้านเมืองประเทศเพื่อนบ้านใกล้เคียงกันนี่แหละค่ะ ก็เลยอยู่กันแบบนี้หาอยู่หากินกันแบบนี้ ขายได้น้อยแต่ทีนี้ปีออกมานี่เด้อค่ะเด้อในผลไม้ปีออกมานี่สำหรับพี่ๆน้องๆที่ฟังอยู่เกี่ยวกับผลไม้เด้อค่ะเด้อก็มีลูกๆหลานๆก็ FC ก็พิมพ์มาเนาะค่ะเนาะบอกว่ายายอยากมาเก็บผลไม้อย่างนู้นอย่างนี้ อันนี้เป็นพี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆที่ว่าเคยเข้ามาเก็บผลไม้ แต่ยายสนยังไม่ได้ไปสืบถามดูจะอัปเดตให้ดูให้ชมไปเรื่อยๆ ในช่วงผลไม้สุกเด้อค่ะเด้อเป็นดอกเป็นอะไรอย่างกันนี้ ใครมาได้หรือว่ามาไม่ได้อะไร คนไหนที่ว่าเคยมาแล้วยังไม่ได้มาก็มาลุ้นด้วยกันเด้อค่ะพี่ๆน้องๆค่ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เด้อค่ะเด้อเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปเดี๋ยวยายสนจะอัปเดตให้ดูไปเรื่อยๆ ถามว่าขนาดยายสนอยู่ที่นี่เด้อค่ะยายสนอยู่ที่นี่ยายสนก็ยังไม่แน่ใจไม่มั่นใจเลยค่ะ แม้แต่ตั๋วเครื่องบินเด้อค่ะเด้อทำไมถึงบอกว่าแม้แต่ตั๋วเครื่องบินพี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆที่ว่าเข้ามาเก็บผลไม้ ที่นี่เด้อค่ะเด้อ บางคนบางท่านก็ได้ทุน บางคนบางท่านก็ได้กำไร บางคนบางท่านก็ขาดทุนก็เหมือนกันนี่แหละค่ะ ยายสนอยู่ที่นี่เนาะค่ะเนาะ อยู่ในดงผลไม้ ยายสนอยู่ภาคกลางเด้อค่ะเด้อ อยู่จังหวัดยิวัสกุลา ใกล้ๆ กับห้างกาซาลามีนะคะ ยายสนอยู่ห่างกับห้างกาซาลามีมาแค่ 25 กิโลค่ะ ทำไมถึงบอกว่าอยู่ใกล้ห้างกาซาลามี ห้างกาซาลามีนั่นผู้คนที่ว่ามาเก็บพวกไอ้เบอร์รี่นะคะเด้อ จะคุ้นเคยกับคำนี้ เพราะว่าจะมีบริษัทบริษัทหนึ่งที่ว่าเขาอยู่ที่นั่น เขาก็จะเล่าสู่กันฟังว่าอยู่ห้างกาซาลามี อันนี้เขาก็จะเป็นการจำเนาะค่ะเนาะ พี่ๆ น้องๆ ลูกๆ หลานๆ ที่เคยเข้ามาก็จะจำชื่ออันนี้เนาะค่ะเนาะ ห้างกาซาลามี ยายสนอยู่ห่างมาแค่ 25 กิโลเมตรเองค่ะ แต่ยายสนอยู่จะเส้นทางมาที่ว่า ถ้าหากพี่ๆ น้องๆ เคยมาเนาะค่ะเนาะ ขับรถผ่านมาปั๊มน้ำมันนี่แหละค่ะ ปั๊มน้ำมันที่ว่าตรงทางแยกมิกกะลินนั่นแหละค่ะ ยายสนก็จะอยู่ในจุดนี้เองค่ะ ทีนี้ถามผลไม้เยอะ ป่าผลไม้ ดงผลไม้ ยายสนก็ยังไม่ทันกันเลยค่ะ ยังไม่ทันกัน ถึงทันผลไม้เยอะก็ขายไม่ออกอีกอยู่ดีค่ะ พี่ๆ น้องๆ จ๋า อย่าว่า อู้ ยายอยู่ที่นู่น ยายอยู่ที่นู่น ยายคือจะได้เงินดีเนาะ เก็บผลไม้แต่ละปี เหมือนกันค่ะ พี่ๆ น้องๆ ลูกๆ หลานๆ จ๋า ทำไมถึงบอกว่าอย่างกันนี้ เพราะว่าเวลายายสนไปเก็บใช่ไหมคะ ยายสนถึงจะอยู่ที่นี่ แต่บ้านเกิดเมืองนอนของเราไม่ได้อยู่ที่นี่ ลูกหลาน <laughs> คุณตากินข้าวหอม ยายก็น้ำลายหก กลืนน้ำลายไปนำพี่น้อง <laughs> ทีนี้เราก็ได้เงินเนาะค่ะเนาะ ก็เหมือนกันค่ะ ซื้อตั๋วกลับไทยเหมือนกัน พี่ๆ น้องๆ ไม่ได้อยู่ที่นี่ใช่ไหมคะ บางทีอาจจะได้เปรียบยายสนด้วยซ้ำไป ทำไมถึงบอกว่าอาจจะได้เปรียบยายสนด้วยซ้ำไป พี่น้องเสียค่าตั๋วเครื่องบินมา ได้เงินแล้วก็กลับบ้าน ก็ได้เงินเป็นก้อนเป็นกอบเป็นกำกลับบ้านเรา แล้วก็ไปใช้จ่ายบ้านเรา แล้วก็ค่าใช้จ่ายบ้านเรานะ่ะ มันก็หาผักหาปลาอะไรกินได้สะดวกสบาย แล้วอากาศก็ดีบ้านเราอย่างกันนี้นะคะ อยู่ที่นี่ก็หนาว สำหรับยายสนได้เงินมา อยากจะหนีหนาวด้วยค่ะเด้อ ปีนี้เงินก็ไม่พอใช้ พอจ่ายก็ไม่ได้ไปอยู่ดีพี่น้องจ๋า นั่นแหละค่ะ ถึงบอกว่า เดี๋ยวจะว่า โอ้ย อย่างยาย ไม่ยกตัวอย่างคนอื่นเด้อค่ะเด้อ มันจะผิด อย่างเช่น อย่างพวกยายเนาะค่ะเนาะ คือจะได้เงินเยอะอย่างงู้นอย่างนี้ ไม่ได้สักเท่าไหร่ค่ะ ป่าเงินแสน ป่าเงินแสนก็จริงค่ะ เพราะว่าเราก็สองไม้สองมือแค่นี้ สองตายายเนาะค่ะเนาะ ทำได้ก็ซื้อตั๋วเครื่องบิน แล้วก็ค่าใช้จ่ายแล้วค่ะ เราไม่มีรายได้อื่น เราไม่มีรายได้อื่นมาเสริมเนาะค่ะเนาะ นอกจากเงินเกษียณของคุณตา นอกจากเงินคนตกงานของยายสนอย่างกันนี้ ถ้าเราไปบ้านเราเนาะค่ะเนาะ เงิน ถ้าเราไม่มีเงินเยอะ เราไม่พอใช้นะคะ ทำไมถึงบอกว่าไม่พอใช้ 3 เดือนนี่ก็ใช้จ่ายกันไปเยอะเนาะค่ะ อยู่บ้านเราเนาะค่ะ แต่อีกอย่างหนึ่งสำหรับพี่ๆ น้องๆ บางคนบางท่านก็บอกว่าหมดหลายแสนนะคะ อันนั้นก็ใช่ แต่สำหรับยายสนนี่ก็ไม่สักเท่าไหร่เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าคุณตาแกไม่ไปไหน พวกเราจะอยู่กับบ้าน แล้วก็ไปหาลูกอยู่กรุงเทพ ถ้าไปก็ไปพัทยา อย่างอยู่ได้แค่ 2 คืนค่ะ เอาจริงๆ ไปพัทยาด้วยค่ะเด้อ อย่างไปพัทยาก็ไปได้แค่ 2 คืน เพราะว่าคุณตาไม่ดื่มเหล้าดื่มเบียร์นั่นเองค่ะ ก็อยู่ไม่ถูกก็เป็นคนติดบ้าน อยู่นี่ก็ติดบ้าน อยู่เมืองไทยก็ติดบ้าน อันนี้แหละค่ะ ก็มาเล่าสู่กันฟังเด้อพี่ๆ น้องๆ เดี๋ยวจะว่า โอ้ยยาย เดี๋ยวผลไม้ออกแล้ว ยายคงจะได้เงินเยอะ แรงแค่นี้ค่ะ แล้วทีนี้ถ้าขายไม่ได้ขายส่งบริษัทด้วยเนาะค่ะเนาะ แล้วทีนี้ก็เขาซื้อเขาก็กดราคา พวกเราก็หาไม่ได้ สองตายายได้อย่างเยอะก็วันละ 4 ถัง 4 ถังเต็มที่ต่อคนเด้อค่ะเด้อ 4 ถังเต็มที่ต่อคนที่ว่าจะทำได้ อันนี้เต็มที่นะคะเด้อ ถ้าว่าไม่งั้นพวกเราจะเอามาแค่สองคนตายายก็เอามา 7 ถัง 6 ถัง 5 ถัง เราจะดูก่อนว่าควันมันจะเยอะไหม ถามว่าขาย พวกเจ๊สนจะไม่เหนื่อยก็คือว่ามาเลือกเนาะ ไม่ได้ไปส่งพ่อค้าคนกลาง คือว่าเอาส่งตามขาประจำอะไรอย่างกันนี้นะคะ ก็แรงก็ถอยลงแล้วค่ะ ทีนี้แรงก็ถอย แรงก็ถอย ลูกค้าก็น้อยลง พอดีกันเลยค่ะ ทีนี้นั่นแหละค่ะ ถึงว่าหน้าหนาวที่นี่นะคะเนาะ จะกำลังจะผ่านนี่ไม่ได้กลับบ้านก็เพราะว่าเราได้เงินน้อยนั่นเองค่ะ ก็โอเคนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายสนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆ ทุกรัก ทุกไลค์ ทุกเลิฟ ทุกกำลังใจนะคะ ที่มีมาให้สำหรับยายสนกับคุณตาเสมอมา เดี๋ยวผลไม้สุกหิมะละลาย เดี๋ยวยายสนจะอัปเดตให้พี่ๆ น้องๆ ได้ดูได้ชมไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็มีคอนเทนต์ใหม่ๆ มาให้ชมค่ะ พี่ๆ น้องๆ ค่ะ เพราะว่าตอนนี้มันอยู่อย่างกันนี่มันมีแต่หิมะ ไม่รู้จะไปทางไหนเนาะ เราไม่รู้จะไปทางไหน เราก็ต้องทำกันแบบนี้ ยายสนถึงบอกว่า โอ้ย พี่ๆ น้องๆ ไม่ทิ้งกันก็ดีแล้วนะคะเนาะ พอซามเนาะค่ะเนาะ พอซามหิมะละลาย โอเคค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ